คอยอย่างเดียวนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเปิดให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ
อืม
หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนค่ะแต่เหมือนว่าแอปพลิเคชันจะล่มมีบางช่วงบางตอนเนี่ยหลายคนเลยไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้เมื่อวานคุณปอนสลันรัตน์เขาอวดใหญ่เลย
อืม อ้าว ครับ
ว่าเขาทำได้เหรอ
เขาดาวน์โหลดได้แล้วก็ยืนยันตัวตนได้
เดี๋ยวนะนี่ล่มตั้งแต่วันที่ยังไม่เริ่มเลยเหรอคะ
อ้าว
ยังไม่เริ่มล่มตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายค่ะ
โอ้
โอ้โฮ
ค่ะ
เออแล้วก็หลายคนก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกันคือดาวน์โหลดมาเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บแล้วพอจะยืนยันตัวตนค่ะกดยืนยันตัวตนปรากฏว่าขึ้นข้อความแบบนี้เลย ขออภัยไม่สามารถยืนยันตัวตนได้โดยระบุข้อความว่าไม่สะดวกระบบกำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงเรากำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำให้ระบบกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
อืม
กากบาทสีแดงแอดแอดแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องลองใหม่อีกครั้งพอลองใหม่อีกครั้งก็ยังขึ้นเหมือนเดิมค่ะก็มีแค่บางคนเท่านั้นแหละนะคะที่โชคดีสามารถลงทะเบียนขึ้นตัวเขียวเครื่องหมายถูกได้ค่ะทำให้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมาว่าอุ๊ยแค่ลงทะเบียนยืนยันตัวตนเนี่ยยังไม่ได้เลยแล้ววันนี้เนี่ยวันที่หนึ่งสิงหาที่เรามีนัดหมายกันอย่างดี
อืม ครับ
ลงทะเบียนเพื่อที่จะรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
อืม
จะล่มอีกไหม
นี่มีบางคนมองถึงขั้นที่ว่าขนาดเริ่มก็ล่ม
โอ้โฮ
และไอ้วันรับเงินจริงอ่ะ
อืม
จะขนาดไหนเออก็ต้องรอดูนะคะหลายคนก็ยังตั้งข้อสงสัยนี้ไว้ในใจค่ะก็เลยไปพูดคุยนะคะกับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่า
เออ
แปดโมงเช้าเนี้ยสบายใจได้เพราะว่าเราได้มีการแก้ไขระบบแอปพลิเคชันค่ะตั้งแต่คืนวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาแก้ไขกันตลอดทั้งคืนได้มีการ
อืม
reset เวอร์ชันใหม่ให้มีการเชื่อมต่อกับระบบทะเบียนราษฎร์และระบบทุกระบบเลยพร้อมใช้งาน แปดโมงเช้านี้ตอนนี้กี่โมงเอ่ย หกโมงสิบแปด
ค่ะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วจะมีการเริ่มนะคะให้ประชาชนลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ตัวตัวไทม์ไลน์ของการที่จะพัฒนาตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเดี๋ยวในช่วงทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มเนี่ยตัวแอปพลิเคชันจะมีการเขาเรียกอะไรนะในการที่อัปเดตเวอร์ชันนะครับอย่างที่ได้เคยแถลงไว้นะครับอัปเดตเวอร์ชันที่เป็นระบบ queuing ในการที่จะไปเช็คกับตัวทะเบียนราษฎร์นะครับก็ทุกอย่างก็จะพร้อมตอนแปดโมงเช้านะครับแปดโมงเช้าก็จะมีการมีปุ่มยืนยันตัวตนนะครับ
อ่านี่ค่ะคุณเผ่าภูมิก็บอกว่าอ่ะแปดโมงเช้านี้ก็มาเริ่มลงทะเบียนกันใหม่ยืนยันตัวตนกันใหม่แต่ถ้าใครที่ยืนยันตัวตนได้เมื่อวานนี้เหมือนคุณปอน
อืม
ก็สามารถที่จะเตรียมที่จะลงทะเบียนขอรับเงิน
อืม
หนึ่งหมื่น บาทได้เลยในวันนี้แต่ถามว่าจะต้องกรูทีเดียวไหมไม่ต้องนะคะ
อืม
ทยอยกันได้
ครับ
ทยอยได้เพราะว่ามีระยะเวลาอยู่นะเดี๋ยวเผื่อแอปล่มอีกเออแต่เขาก็บอกให้
ค่ะ
เออ
สบายใจแหละเขาแก้ไขแล้ว
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงใครที่เข้าเงื่อนไขตามที่เขาตั้งมา อุ้ยเยอะแยะวุ่นวายเต็มไปหมดเลยอะ
เออ
ถ้าเข้าเงื่อนไข
อ๋อค่ะ
ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแม้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ